สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมตุ๊กติ๊กและก็น้องปุ้ยนะครับ ก็จะเอารถมารีวิวมาแนะนำเพื่อนๆเป็นรถเข้าใหม่นะครับสองคันแล้วก็ รถที่เก็บงานแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับ วันนี้มาจัดโปรพิเศษด้วย เป็นวีโก้แชมป์ราคาพอๆกับรถแคปเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เบอร์โทรออฟฟิศของเรานะครับ สินชัยของเรา ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ไลน์ แอดนะครับ S I S I S I N C H A I หนึ่ง นะครับผม คิว อาร์ Code สแกนได้เลยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ที่ติดตามสินชัยของเรามานะครับ อ่า แล้วก็เบอร์ติดต่อ เซลเซลตุ๊กติ๊กเซลปุ้ยอ่า
อ่าติดต่อพี่ตุ๊กติ๊กค่ะศูนย์หกสามค่ะเก้าหกเจ็ดค่ะหนึ่งสามสามสามค่ะ หรือว่าติดต่อที่ปุ้ยก็ได้นะคะศูนย์เก้าแปดค่ะเจ็ดเจ็ดหกค่ะสองสี่สองสองนะคะ
ครับเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมอ่าไม่รีรอวันนี้รถสวยมาก Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสอง เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ปี อ่าเฮียสินชัยจัดให้ราคาเบาๆครับ เท่าเท่าแคปเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทไม่รอช้าบอกราคากันเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับล้อแม็กกันรอยเดิมๆนะครับ จากศูนย์ตัว อี พี Runner นะครับผมรอเก็บงานทำความสะอาดนะครับ คันนี้นะครับ รีบมาแนะนำให้เพื่อนๆก่อนเลย เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับ นะฮะวีโก้แชมป์เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซล ปี สองพันสิบสอง สีดำดุๆคันนี้ เฮียสินชัยจัดโปรโมชั่นให้ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ดูความหล่อกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวให้น้องปุ๊กพาชมนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ นะครับ แปดพัน กว่าบาทนะครับ โทษทีนะครับ เจ็ดปีผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทคันนี้นะฮะ ย้ำนะครับ เจ็ดปีผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับวีโก้แชมป์เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซล ดูภายในกันอ่า นะฮะภายในก็ เดิม เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะครับ รถเดิมๆครับคันนี้นะครับผม รถเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้รอเก็บงานทำความสะอาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวน้องปุ๊กหลบหลบรถหน่อยครับ โอเคนะครับไลฟ์สดจริงๆนะฮะวันนี้ หล่อมากครับ Toyota Hilux Vigo Champ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่อยู่ในประเทศไทยทุกจังหวัดหรือที่อยู่ต่างประเทศที่ชมอยู่นะครับ ผ่าน Facebook สินชัยหรือ YouTube นะครับ Toyota Hilux Vigo Champ ปี สองพันสิบสอง คันนี้ สีดำดุๆเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ย้ำนะครับ สามแสนเก้าหมื่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทตัว E P Runner นะครับ ตัว E P Runner นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเจ็ดปีเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับคันนี้ น้องปุ้ยฝากเบอร์ไว้หน่อยครับคันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านไหนสนใจจะได้ติดต่อถูก อ่า
ติดต่อพี่ตุ๊กติ๊กเลยค่ะ ศูนย์หกสาม ค่ะ เก้าหกเจ็ด ค่ะ หนึ่งสามสามสาม นะคะ หรือว่าติดต่อที่ปุ้ยก็ได้ค่ะ ศูนย์เก้าแปด ค่ะ เจ็ดเจ็ดหก ค่ะ สองสี่สองสอง นะคะ
โอเคคันนี้จัดโปรพิเศษให้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทราคาพอๆกับแคปนะครับสี่ประตูคันนี้ คนหาเยอะนะครับรุ่นนี้ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ ราคาเท่าๆแคป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทตัว E P Runner เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับผมไปคันต่อไปบ้างรถเพิ่งเข้ามาคันนี้อยากแนะนำนะครับ นะฮะเป็นตัว G Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบห้า ตัว G รถเดิมๆครับ นะครับ ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากศูนย์นะครับคันนี้นะครับย้ำคันนี้จะเป็น เบาะปรับเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้ามีกล้องหลังมีเนครบออปชั่นนะครับ นะครับ ปีสองพันสิบตัว G นะครับ Hilux Revo ตัว G ปี สองพันสิบห้า นะครับเดี๋ยวให้น้องปุ๊กพาชมแต่งมาให้นะครับเป็นชุดนี่ครับเป็นชุดแต่งมานะฮะตรงมือจับนะฮะ ตรงที่เปิดประตูนะครับ เดี๋ยวดูโดยรอบกัน
เดี๋ยวพี่ตุ๊กอยู่ฝั่ง
อ่าโอเค ดูภายในกัน นี่ครับ ย้ำรถยังไม่ได้เก็บงานน้องปุ๊กเข้ามาใกล้ๆเลยรถยังไม่ได้เก็บงานคันนี้ สภาพพวงมาลัย multifunction อ่าเดี๋ยวเราชมกันหน่อย
สตาร์ทเลยสตาร์ท
พวงมาลัย multifunction นี่ครับตัว G จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าจอเวลาเปิดกุญแจมานะฮะ เนี่ยฮะ จะโชว์ตรงหน้าจอนะครับเวลาประตูอะไรไม่สนิทจะจะให้เราเห็นมีวัดอุณหภูมิด้านนอกนะครับผมน้องปุ๊กเห็นเนาะ มีวัดอุณหภูมิด้านนอกอ่ามี navigator นำทางคันนี้อ่าเน้นๆให้เลยครับ มี navigator นำทางนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับสองฝั่งแอร์แบ็กสามใบแอร์ดิจิตอลนะครับ นี่นะฮะเป็นแอร์อ่าปรับปรับแต่ว่าจะออกแนวกึ่งดิจิตอลนะครับคันนี้ เกียร์ manual หก speed โหมด eco โหมด eco โหมดเป็นเบาะปรับไฟฟ้าน้องปุ๊กอ่าดูเลยนะเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนัง นะฮะเบาะหนัง อ่าอ๋อไลฟ์สดนะครับช่วงนี้รถรถจะเดินผ่านไปรถจะวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะ เบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าตัวนี้ตัวตัว G นะครับย้ำนี่ฮะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ อ่า คันนี้ราคาไม่แพงครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทรถเพิ่งเข้ามานี่คือสภาพยังไม่ได้เก็บงานนะครับรถสวยมากออปชั่นดีมากนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับผม โอเค เครื่องไหนครับเอาเดี๋ยวพี่เปิดเองได้ เครื่อง เครื่องให้เห็นกันเลย ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นรถเพิ่งเข้ามาตัว G นะครับตัว G Prerunner นะครับ Toyota Hilux Revo ตัว G นะครับผมคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับย้ำ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทผ่อนเจ็ดปี เก้าพัน นิดๆนะครับคันนี้ผ่อนเจ็ดปี เก้าพัน นิดๆนะครับฟรีดาวน์ไม่ได้ใช้เงินออกรถนะครับผ่อนยิ่งดาวน์ยิ่งผ่อนถูกนะครับผมคันนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมกันนิดนึง อ่า โอเค Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับเป็นตัว G นะครับเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้า มีกล้องหลังพวงมาลัย multifunction มี navigator นำทางนะครับแอร์กึ่งดิจิตอลนะครับมีวัดวัดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิบอกโชว์ที่หน้าจอนะครับนะฮะ ราคาเฮียสินชัยจัดให้ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทจัดโปรเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้นะฮะผ่อน เก้าพัน นิดๆนะครับผมยิ่งดาวน์ยิ่งผ่อนถูกครับ Toyota Hilux Revo นะครับผม โอเคหล่อมากคันนี้ ต่อไปนะครับมาปิดท้ายให้คันนู้นคันนู้นไม่เกี่ยวนะครับคันนู้นรอส่งสุราษฎร์ครับผมนะฮะ นี่อีซูซุคันนี้ หล่อมากอ่าเดี๋ยวให้น้องปุ๊กพาชมโดยรอบ อีซูซุคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับตัว Z Passive นะครับ อ่า เป็นตัวเครื่อง วี จี เอส นะครับเครื่อง วี จี เอส คันนี้จะแต่งมาเป็นเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราชมโดยรอบกันลงล้อแม็กนะครับลงล้อแม็กมาให้นะครับผมแต่งล้อแม็กมาให้บันไดข้างเสริมหล่อมานะครับแล้วก็แต่งนะครับ roll bar ด้านนี้นะฮะ หล่อเลยครับคันนี้นะฮะ ราคานะครับเฮียสินชัยนี่ครับมีกล้องหลังนะครับมีกล้องหลังแล้วก็เครื่อง วี จี เอส นะครับ ราคาเฮียสินชัยจัดโปรโมชั่นในที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทหล่อมากครับคันนี้เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนครับนะฮะเดี๋ยวเราชมภายในกันน้องปุ๊กด้านตรงก็ได้มั้งครับ
ได้ได้ค่ะ
อ่าโอเค นี่ครับเป็นเบาะหนังนะครับอ่าแถบเปิดได้นะครับผมนี่สตาร์ทเครื่องเรียบร้อย นะฮะ โอเคน้องปุ๊กขึ้นมานั่งเลยน้องปุ๊ก อ่าเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กสองใบนะครับอ่า แล้วก็เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านะฮะฝั่งคนขับนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนได้นะครับผม อ่าเลื่อนได้นะครับเดี๋ยวผม test ให้เพื่อนๆได้ชมกันนิดนึง รถคันนี้หล่อมากครับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่หาอีซูซุอยู่นะครับเข้ามาดูไม่ผิดหวังนะฮะติดตั้งจอให้เรียบร้อยนะครับผม อ่า มีกล้องหลังให้นะครับผม อ่า น้องปุ๊กมีกล้องหลังนะครับคันนี้นะฮะ เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่อยากได้รถอีซูซุตอนนี้เข้ามาดูคันนี้ออกรถไปแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วครับรถหล่อมากเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันนะครับผมคันนี้นะ เปิดห้องเครื่องให้พี่พี่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนี่ห้องเครื่อง นะฮะ นะครับเป็นเครื่อง วี จี เอส Turbo นะครับคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเดือนละ แปดพัน นะครับผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับผมเจ็ดปีนะครับ ย้ำนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเจ็ดปีนะครับผมยิ่งดาวน์ยิ่งผ่อนถูกนะครับอ่ายิ่งดาวน์ยิ่งผ่อนถูกนะครับผมเดี๋ยวให้ชมโดยรอบอีกครั้งนิดนึงให้น้องปุ๊กถ่ายดู นี่ครับสีดำดุหล่อหล่อมากครับคันนี้ ดุมากครับคันนี้นะฮะหล่อจริงๆนะฮะปี สองพันสิบห้า Isuzu D-Max All New นะครับผม ตัวยกสูง Highlander นะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจรถนะครับ โทรเข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับอ่า
ติดต่อที่เบอร์นี้นะคะเบอร์พี่ตุ๊กติ๊กค่ะศูนย์หกสามค่ะเก้าหกเจ็ดค่ะหนึ่งสามสามสามนะคะ แล้วก็เบอร์ของปุ้ยค่ะศูนย์เก้าแปดค่ะเจ็ดเจ็ดหกค่ะสองสี่สองสองค่ะ
พาไปดูรถถูกๆบ้างสักสองคันอ่าไปดูรถถูกๆบ้าง
อย่าไกลนะ
อ่าไม่ไกลไม่ไกลนี่ตรงนี้เองข้างๆรีโวอ่า
กลัวไวไฟไม่ถึง
รถถูกๆผ่อนเบาๆผ่อนเดือนละ สี่พัน นะฮะ มาสด้าปี สองพันสิบ นี่คันนี้เลยครับผมลงล้อแม็กให้แล้วนะครับผมแถบเปิดได้นะครับผมคันนี้นะฮะ แถบเปิดได้ นี่ แถบเปิดได้ด้วยนะฮะ เป็นปี สองพันสิบ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล ราคาที่เห็นนี่ครับ ถูกที่สุดนี่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน สี่พัน นะครับคันนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่หารถใช้งานนะครับไม่ว่าจะวิ่งขายของวิ่งส่งของนะครับ ที่หารถใช้งานทั่วไปนะครับผ่อน สี่พัน นะครับคันนี้ได้เลยครับ นะฮะคันนี้ได้เลย Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับแคปเปิดได้กระจกไฟฟ้านะครับกระจก กระจกไฟฟ้ากระจกปรับไฟฟ้านะครับเครื่อง สองพันห้า ดีเซลเครื่องแน่นลงล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด พร้อมยางสวยๆผ่อน สี่พัน ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับผมอันนี้เป็นเบอร์ออฟฟิศนะครับ ไลน์ at s i s i n c h a i หนึ่ง นะครับขอฝากหัวเดียวบ้างน้องปุ๊กหัวเดียวอีกคันหนึ่ง นี่ครับ โตโยต้าไฮลักซ์รีโวคันนี้นะครับ หัวเดียวนะครับ คันนี้ปีอะไรน้องปุ๊กจำได้ไหมสิบหกปะ
สิบหกสิบเจ็ดประมาณนั้นพี่
อ่าปีสองพันสิบหก สิบหกประมาณนี้นะ ปีสองพันสิบหกคันนี้ ราคาเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ รถเดิมๆครับคันนี้นะฮะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเจ็ดพันไปปลายๆครับคันนี้นะฮะเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่หารถวิ่งงานรับงานอยู่นะครับ อยากได้รถเดิมๆไว้ใช้วิ่งนะครับ หรือไปวิ่งใช้ต่างจังหวัด สภาพรถใหม่ๆ ปีใหม่ๆ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ย้ำนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวเราไปปิดไลฟ์กันดีกว่า ตรงตรงไหนดีตรงปุ๊บ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
คันนี้คันนี้ดีนี่คันนี้ อ่ามิตซูบิชิสี่ประตูสามแสนกว่าบาท อันนี้ อันนี้รอส่งลูกค้าที่สุราษฎร์นะครับพรุ่งนี้รับรับรถได้เลยครับพรุ่งนี้นะฮะ อ่าไม่ใช่พรุ่งนี้วันอังคารป่ะ
ใช่พรุ่งนี้วันอังคาร
อ่าพรุ่งนี้รับรถรอรับรถได้เลยนะครับ ลูกค้าที่อยู่สุราษฎร์ถ้าถ้าชมอยู่นะครับ
ตรงนี้ก็ได้พี่
อ่าโอเค เดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันวันนี้นะครับรถคุณภาพมาจัดโปรพิเศษให้ เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่ออีกสักหนึ่งรอบนะโปรเพื่อนๆพี่ๆเผื่อสนใจรถนะครับ จะได้ดูอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ อ่าเอาเบอร์ติดต่ออ่าของผมก่อน
ค่ะ เบอร์ติดต่อพี่ปุ๊กติ๊กนะคะ ศูนย์หกสาม ค่ะ เก้าหกเจ็ด ค่ะ หนึ่งสามสามสาม ค่ะ ส่วนเบอร์ติดต่อปุ้ยนะคะ ศูนย์เก้าแปด ค่ะ เจ็ดเจ็ดหก ค่ะ สองสี่สองสองค่ะ
เอาเบอร์ออฟฟิศหน่อยครับ อีกสักหนึ่งรอบครับผม
อ่ะ อันนี้เบอร์ออฟฟิศนะคะ ศูนย์แปดเก้า ค่ะ เก้าหกเก้า ค่ะ ห้าห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ ไอ ดี Line นะคะ
ครับ
S I ค่ะ S I N ค่ะ C H A I
แล้วก็เลขหนึ่ง
ตามด้วยหนึ่งค่ะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับ ผมตุ๊กติ๊กกับน้องปุ้ยก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมครับ